ที่ตรงนี้เคยมีสองเฮา เคยเป็นเงาอยู่เคียงข้างกัน เล่าความฝันให้กันฟัง สร้างความหวังด้วยแรงใจ สิก้าวไป ด้วยกันเนาะสองเฮา ในวันนี้ที่เดิมที่เก่า บ่มีเจ้าคือจั่งวันนั้น เหลือเพียงรูปถ่าย คู่เฮา ที่เคยยืนเคียงข้างกัน กับหมอนใบนั้น ยังคงวางที่เดิมที่เก่า หมอนใบเดิมใบเก่า ใบนี้ อ้ายต้องขอโทษที ที่มันมีหอยน้ำตา เพราะเป็นคำสั่งสวรรค์ หรือจั่งใด น้องจึงต้องจากลา บ่กลับมา มาเล่าความฝันด้วยกันสองเฮา หมอนใบเก่า ที่เฮาเคยนอนหนุนตัก ตอนนี้มัน กลายเป็นหมอนไว้รองน้ำตา ยามคิดฮอดอ้ายกอดหมอน กอดคือจั่งกับว่า กอดน้องลา แล้วหลับฝันด้วยกันสองเฮา โอบกอดความเหงา ว่าเฮาฮักกัน ชั่วนิรันดร